สวัสดีค่ะ พี่น้องเฮาทั่วโลกจ้ะ มื้อนี้ป้าวันสิพามาหมกหน่อไม้ <coughs> โอ้ยได้หน่อไม้ใหญ่ <coughs> ตัดเอาในกอบางยานี่ละ ได้อยู่สิบหมกพุ่นละพี่น้อง ป้าวันว่าสิหมกมื้อนี้หมกแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มากินนำป้าวันเด้อจ้ะ มาพี่น้องมาปอกหน่อไม้บัดนี้ สดๆใหม่ๆเลย เอาก็ไผ่แต่เช้าขนาดตัวนี้ เจ็ดโมงพี่น้อง อยากกินหมกหน่อไม้อะนะ สดเลย เอากระปอกไปเรื่อยๆพี่น้องเลย อ่อนขนาดพี่น้องเลย แล้วเอาไปสับก่อนนี่ ได้หลายเติบคุณนะพี่น้อง เห็นบอกมันมืดเนาะ มาพี่น้องมาสับหน่อไม้บัด สับหน่อไม้หมอกมื้อนี้เนาะ หมอกหรือมกนั่นล่ะ ทางผู้ไทยประวันนั่นว่าหมอก อ่อนๆเลย ป้าวันน่ะกินอาหารบ้านๆจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ต้องสับเป็นฝอยดอกบ่ต้องสับเป็นฝอยๆดอก หมกหน่อไม้สูตรภูไทอีกแล้วมื้อนี้ ภูไทอำเภอนาคูเขาวงเนาะพี่น้อง ป้าวันนี่ก็อยู่ออกจากอัน นาเขาวงอ่ะนะ มันอ่อนเลย เฮาก็จักไปเรื่อยๆ นี่หมอกเอ้ย สับหน่อไม้สูตรอำเภอนาคูเขาวงก็เรียบร้อยแหละพี่น้อง ก็เฮาไปต้มกันจ้ะ สวัสดีพี่น้องเฮาทั่วโลกจ้ะมื้อนี้ป้าวันสิพามาหน่อมกหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆเลยมึงเนี่ย ต้ม จืดเรียบร้อยหอมๆเลย ป้าวันสิหมกหน่อไม้อันนี้เครื่องป้าวัน ยะนาง ข้าวเบื่อแล้วก็พริกอยู่ในนี้แล้วก็ ปลาร้านัวๆเฮา นัวมากปลาร้านี่ ผักนางตู่เฮา ข้าวเบื่อเฮา แล้วก็มี ใบตอง มามาหมกนำกัน มาเบิ่งนำกันเลยจ้ะ มามาเบิ่งนำกันบัด หน่อไม้ เห็ดสองขกอันนี้ ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อยะนาง แล้วก็ ปลาร้าปลาแดกนัวๆเฮาใส่หลายบ่ได้ก็เค็ม นัวมากปลาร้าอันนี้ น้ำตาล มานี่แหละ ตาลตัดเค็มเนาะ สิได้นัวๆ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แมงลักเฮา ผักนางตู่เฮา หรือว่าผักคุณตู่เฮานั่นเอง ใส่หลายเติบ พี่น้องเอ้ย สินัวขนาดมื้อนี้ ตำไปเรื่อยๆเนาะ มาพี่น้องมาห่อหน่อไม้บัดนี้ ห่อหมอกหน่อไม้เฮา หมอกหน่อไม้ผู้ไทยเนาะ แซ่บนัวขนาดพี่น้องเอ้ย จ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ คักขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ไทยทางบ้านป้าวันน่ะสิห่อแบบนี้เด้ เขาเจ้าว่าหมอกหน่อไม้เขาเจ้าบ่ได้ว่าหมกหน่อไม้เด้ สิค่อนข้างเป็นคนทั้งประเทศลาวพุ่นล่ะ สวยงาม เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดแบบนี้ล่ะเฮ็ดง่ายๆ บ่ต้องเฮ็ดยาก เฮ็ดยากก็คือว่าเฮ็ดยากอะนะ เฮ็ดง่ายอันนี้ เฮ็ดง่ายๆ ห่อใหญ่ๆเลยมื้อนี้สะใจเลยกินห่อเดียวอิ่ม กินห่อเดียวอิ่มเลย ตะบาใบตองดีดอก น้ำสิบ่ไหลออกนะ น้ำไหลออกเลย มันจืดมันบ่แซ่บ อยากกินหลายมื้อแหละ เผ็ดกินก็น่าสนุกประวันว่ะ ไปตัดทำไมเนี่ยก็ออกมา เผ็ดนะ งามล่ะ เอาก็ห่อไปเรื่อยๆ นี่ป้าวันก็ห่อเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ได้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้สิบเอ็ดห่อพี่น้อง ปากมาหนึ่งกันบัดนี้ แซ่บหอมขนาดเลยรับรอง สิบเอ็ดห่อใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ห่อละสิบนี่โอ้ย ญาติกันอันนี้ ไปขายตลาดนัด ทางอยู่บ้านเหรอเด้อ อยู่บ้านก็เจ้ากินแบบนี้นะ ขายดี เพราะว่ามันแซ่บ ฝีมือเข็ดแซ่บนะถึกปากเขา นัว สิบห่อสิบเอ็ดห่อเนาะ ตอนนี้เอา ไปตองปิด เอาไปตองมาปิด ไปไปหนึ่งกันบัดนี้ วันนี้ก็หนึ่งพี่น้องเอ้ย ปิดดีๆเอาไปตองปิดหลายๆสั้นแล้วก็หนึ่ง หนึ่งไปจัก สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีพุ่นละ สิบห้านาทีพี่น้องเอ้ย ห้านาทีก็ สุก มันนี้กับ หมกหน่อไม้เขาก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย แซ่บๆนัวๆมากินน้ำปลาวันเด้อจ้ะพี่น้องเฮาทั่วโลกจ้ะ บัดนี้กับป้าวันก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาทั่วโลกเนาะ จงปลอดภัยจากโควิด ทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จตั้งใจไว้ ป้าวันขอขอบคุณมากค่ะ